หน้าที่ดูโทรมตลอดปีเราจะ reset ให้ใน สามสิบนาที
ดูฟูขึ้นเลย หน้าดูเต็มขึ้นเลย อันนี้จะเป็นก่อนทำนะคะ ก็จะมีความตอบแล้วก็มีร่องแก้มด้วย อันนี้ก็หลังฉีดเสร็จทันทีนะคะ จะรู้สึกเลยว่ามันแบบเต็มขึ้นเนาะ แล้วก็ร่องแก้มก็ดีขึ้นด้วย วันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอมือเบาไหมคะ
เบามากไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใครที่กลัวเจ็บก็คือไม่ต้องกลัวเลยค่ะ มือเบามาก
ดูสดใสหน้าไม่เหนื่อยเหมือนเดิม ด้วยโปรแกรม อาร์ อาร์ Mix หลังทำเนี่ยไม่บวมไม่มีรอยเข็มเต็มหน้า ใครที่หน้าตอบใต้ตาลึกร่องแก้มลึกผิวดูบางไม่สดใส มาจัดที่ Pattippa Clinic นะ หน้าที่ดูโทรมตลอดปีเราจะ reset ให้ใน สามสิบนาที
ดูฟูขึ้นเลย หน้าดูเต็มขึ้นเลย อันนี้จะเป็นก่อนทำนะคะ ก็จะมีความตอบแล้วก็มีร่องแก้มด้วย อันนี้ก็หลังฉีดเสร็จทันทีนะคะ จะรู้สึกเลยว่ามันแบบเต็มขึ้นเนาะ แล้วก็ร่องแก้มก็ดีขึ้นด้วย วันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอมือเบาไหมคะ
เบามากไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใครที่กลัวเจ็บก็คือไม่ต้องกลัวเลยค่ะ มือเบามาก
ดูสดใสหน้าไม่เหนื่อยเหมือนเดิม ด้วยโปรแกรม อาร์ อาร์ Mix หลังทำเนี่ยไม่บวมไม่มีรอยเข็มเต็มหน้า ใครที่หน้าตอบใต้ตาลึกร่องแก้มลึกผิวดูบางไม่สดใส มาจัดที่ Pattippa Clinic นะ